ศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคเหนือตอนล่าง ขอนำเสนอการจัดการความรู้ประจำปี 2567 การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในปี 2019 เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดที่มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก สร้างบทเรียนให้เห็นถึงความสำคัญของขบวนการในการเก็บตัวอย่างและการตรวจสอบโรคทางห้องปฏิบัติการ แสดงให้เห็นว่าวิธีการตรวจสอบโรคและยืนยันผลเฉพาะในห้องปฏิบัติการอย่างเดียว ไม่สามารถรองรับจำนวนผู้ป่วยจำนวนมากได้ โดยเฉพาะตรวจยืนยันผลด้วยวิธี RT-PCR ซึ่งใช้เวลาในการตรวจนานถึง 12 ถึง 48 ชั่วโมง ดังนั้นในช่วงการแพร่ระบาดของโรค หน่วยงาน FDA ของสหรัฐอเมริกา ได้อนุมัติให้มีการใช้เครื่องมือทดสอบที่ให้ผลที่รวดเร็วแบบ Point of Care Testing หรือเรียกว่า POCT วัตถุประสงค์ในการจัดการความรู้ในครั้งนี้ เพื่อทดลองและพัฒนาวิธีการตรวจโรคด้วยการใช้เครื่องมือแบบ POCT ที่สามารถใช้งานได้ง่าย ในภาคสนามในการทดสอบโรคที่สำคัญในพื้นที่เขต 6 เช่นโรคไข้หวัดนกโรคอหิวาแอฟริกาและโรคลัมปีสกิน ข้อจำกัดของการตรวจโรคทางด้านปศุสัตว์เน้นการส่งตัวอย่างส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในเก็บตัวอย่างการขนส่ง และทดสอบทางห้องปฏิบัติการใช้เวลามากกว่า 48 ชั่วโมงทำให้เกิดความล่าช้าในการจัดการและควบคุมโรคระบาดที่มีความสามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็ว และอาจจะไม่สามารถรองรับตัวอย่างส่งตรวจเกินความสามารถของห้องปฏิบัติการ การพัฒนาสร้างเครื่องมือแบบ POCT เพื่อใช้ในการตรวจวัดการเรืองแสง จากการเพิ่มขึ้นของปริมาณสารพันธุกรรม ด้วยวิธีไอโซเทอร์มอลประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ดังนี้ Switching Power Step Down Microcontroller โมดูล PWM Peltier เซนเซอร์วัดอุณหภูมิ โมดูลจอแสดงผล Heat Sink หลอด LED สีน้ำเงิน เซ็นเซอร์วัดสเปกตรัมแสง เมื่อนำชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดมาติดตั้ง และประกอบกัน จะได้เครื่องมือที่สำเร็จดังนี้ หลักการและขั้นตอนควบคุมสั่งงาน โดยผ่านระบบโทรศัพท์มือถือ หน้าจอการสั่งงานประกอบด้วยฟังก์ชัน การใช้ค่าแก้อุณหภูมิ ฟังก์ชันกำหนดวิธีทดสอบสามารถเลือกวิธีทดสอบวิธี LAMP หรือวิธี RPA ตามระยะเวลาและอุณหภูมิตามโปรโตคอลที่ต้องการ ฟังก์ชันสุดท้ายคือสั่งการทำงาน และวิเคราะห์ผลการทดสอบรายงานผลเป็นบวกหรือลบ โดยวิธีการวิเคราะห์ผลจะประเมินจากค่า cut-off จาก baseline ที่เกินค่าการเรืองแสงที่วัดได้ขณะทำการทดสอบเกินค่า CT ซึ่งเกิดจากค่า mean บวกกับค่า CSD ภาพวิดีโอนี้แสดงวิธีการวัดการเรืองแสงจากการเพิ่มขึ้นของปริมาณสารพันธุกรรม โดยใช้แสงจากหลอด LED ที่ความยาวคลื่น 480 นาโนเมตร ในการ excitation และวัดการ emission ของสี SYBR Green 1 ผ่านสายไฟเบอร์ออปติก ภาพวิดีโอนี้แสดงการทดสอบการใช้งานภายนอกห้องปฏิบัติการ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการทดสอบไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่ซับซ้อน ใช้เพียงแค่ micropipette cooling block และเครื่องจ่ายกระแสไฟฟ้า UPS เท่านั้น การทดสอบเริ่มจากการเจือจางเลือดที่ความเข้มข้น 1 ต่อ 50 หรือ 1 ต่อ 100 ด้วยน้ำ จากนั้นนำเลือดที่เจือจางปริมาตร 2 ไมโครลิตรใส่ลงในหลอดทดสอบ ซึ่งประกอบด้วย LAMP master mix ปริมาตร 23 ไมโครลิตร ซึ่งมีส่วนประกอบที่แสดงดังภาพ หลังจากนั้นทำการเติม mineral oil ปริมาตร 20 ไมโครลิตร และนำเข้าเครื่องเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมไอโซเทอร์มอลแบบภาคสนาม ภาพวิดีโอแสดงกราฟสัญญาณการเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสลัมปีสกิน ซึ่งพบว่าผลการวิเคราะห์จะเริ่มแสดงค่าสัญญาณเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 35 นาทีเป็นต้นไป และจะพบการแสดงสัญญาณเหนือค่า cut-off เมื่อเวลาผ่านไป 45 นาที ซึ่งการทดสอบนี้ใช้เวลารวมทั้งสิ้น 90 นาที